ชยาเนนา ตังธัมมังอภิตังภะคะวันตาภะคะวะโตสา มาประจำที่เลยครับ รักนัตถายารานิยาจาวิสุงวิสุงรักนัตถายา
มาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะสะ พุทธันตุโพโต สัพเพ อนุโมทันตุ มีพวกคนทันเป็นบริวาร ถวายผ้ากฐิน นายพัชระสุภควนิช นายแพทย์สมน้ำแข็งน้ำดื่มนอลิส และคุณพ่อทานคุณแม่บัวพันธ์วาลีศรี นะโมตัสสะภะคะวะตายะ ทิสา สัพเพเทวา อนุโมทนาทาน พระจงมาอนุโมทนาทาน ของนายบรรทูลนางรัตนวาทวีสิทธิ์ นางมันทั้งทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิด ครับเอาผ้านะครับวางก่อนนะครับวางวางผ้าไว้บนพานก่อนนะครับยังไม่ถวายนะครับกาตินะจีวรทุสัง สาธุโนพันเต วาจา อิมินาทินัง อัฏฐะระตุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอน้อมถวาย บริวารทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว พระสุภควนิช นายบรรพควนิช คุณแม่บุญปันบุภาเดชขึ้นไป สิ้นกาลนานเธอวางไว้บนพานก่อนนะครับนั่งอยู่ก่อนนะครับนั่งอยู่ก่อนผ้าไตรผ้ากฐินที่เราได้นำมาทอด
ลุล่วงประสงค์ตามพระบรมพุทธานุไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางสัทธสัญญาสาธุการเพื่อให้
กฐินนะครับถวายพระครูสุตตะมอบให้เป็นผู้ของผ้ากฐินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับขอให้ทางชุดสุภโคนิก่อนนะครับทีนี้บริวารต่อมานะครับว่ากันโน้นนะครับนะครับมาก็ขอเรียนเชิญนะครับหลังจากผ้า ขอเรียนพ่อพระธรรมกายคือหลวงพ่อธรรมชโย เอาตัวต้นเดินขอให้มาตั้งแถวนะครับมาตั้งแถวนะครับ เข้ามาตั้งนะครับเมื่อท่าน ไปรับมาเลยนะครับแล้วมาส่งให้คณะถวายเลยนะครับถวายเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ไปรับส่งกลับมาเลยนะครับการมารับกับทางวัดไร่ด้วยนะครับครับ สวน ลำดวนสวรรค์ร่วมกันอีกหลายอย่างนะครับ ตรงนี้ก็
ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับอดใจอดใจ
กันนะครับ จะมอบให้แก่ประธานคณะกรรมการเลยนะครับ ก็ธรรมดานะครับเป็นงานให้ทำหน้าที่ต้นเงินนะครับให้ท่านเขียนชื่อท่านได้นำมานะครับมามอบให้แก่เจ้าหน้าที่
ครับนี่ครับขั้นข้อกอครับข้อไส้เข้า น้อย
คุณทัพพลนิดนะครับมาจำนวน ทางลูกชายท่าน ก็ได้เดินทาง